นี่นะคะคุณพ่อกำลังเปิดนะคุณแม่กำลังจะลงนะคะเดี๋ยวเอาพี่แสบลงกันค่ะกำลังจะพาพี่แสบไปหาคุณหมอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็ใส่เสื้อสีแดงเนาะตามที่หลายๆคนบอกว่ายิ่งใส่ยิ่งหล่อตัวตัวนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อคลุมนะคะในลักษณะของเสื้อคลุมสีแดงเนาะ คุณพ่อเป็นคนซื้อให้นะคะอันนี้ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะไปกันนะคะเพราะพี่แสบจะรู้ว่าถ้าเกิดใส่เสื้ออย่างเงี้ยคือจะได้เที่ยวนะ ออนออน เดี๋ยวพี่แสบจะขึ้นรถกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราถ่ายกันต่อนะคะพี่แสบกำลังมองมองพ่อเอากุญแจมาเร็วๆแสบจะเที่ยวแล้วทุกคน เอารถขึ้นรถคันไหนอะรถมีสองคันพี่แสบเลือกสักคันดิ ไหนวะเนี่ยไปไหน ไปทางนั้นเหรอไปได้ไงคันนั้นซ่อมอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาพี่แสบขึ้นรถก่อนนะคะแล้วคุณแม่นู่นนู่นคิดว่าจะเดินออกข้างนอกเที่ยวแน่นอนแต่ว่าจริงๆเราจะพาไปหาคุณหมอนะคะก็คือพาให้คุณหมอดูตาพี่แสบนะคะ รักษาตานี้รักษากันนานเนาะ ก็เหมือนโรคหัวใจของพี่แสบนะคะคุณแม่ก็พยายามนะคะที่จะดูแลพี่แสบให้ดีที่สุดนะคะ เราก็ขึ้นแล้วนะคะพี่แสบจะไม่นั่งรออยู่แล้วนะคะในรถนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะไปเปิดประตูก่อนนะ นะคะพี่แสบนู่นตำแหน่งพี่แสบนะคะนี่ตรงหน้าแอร์เลยนะคะพี่แสบกำลังเดินทางไปแล้วนะคะซึ่งวันนี้นะคะคุณหมอก็นัดพี่แสบ สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงนะคะเพื่อดูความคืบหน้าของการรักษาตาที่ผ่านไปเนาะ พี่แสบมีตังไปหาหมอยังเนี่ยฮะ นั่งแห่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 มีตังค์ว่ะ มีตังค์ไหมแม่ไม่มีตังค์เนี่ยแม่ต้องไปกดเงินนะพี่แสบมีเงินไหมอะ ไม่มีเงินแล้วแล้วไงเนี่ยฮะแห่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 อยู่ นะคะตอนนี้เรากำลังไปกันแล้วนะคะก็เป็นโรงพยาบาลสัตว์เล็กนะคะมหานครนะคะไปพบกับอาจารย์หมอด้านเฉพาะทางนะคะก็คือหมอตานะคะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกันไปนะคะจากบ้านซึ่งเราจะใช้เวลาเร็วมากๆประมาณสิบห้านาทีได้ไหมพ่อเนาะแล้วรถก็ไม่ติดนะคะเราถึงได้เลือกที่นี่นะเพราะพี่แสบเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะไปกันนะคะ คุณพ่อก็พาขึ้นมาด้านนี้นะคะเพื่อชั่งน้ำหนักอุ้มเขาหน่อยเอก็ขึ้นไม่ค่อยไหวหรอก นะคะ อุ๊บนะคะพี่แสบไปขึ้นไม่ไหวเนาะ มาค่ะเดี๋ยวเราจะไปชั่งน้ำหนักกันให้พี่แสบพาไปอ้าวพี่แสบอย่าแวะที่แม่สิคะ ชั่งน้ำหนักก่อน นี้พี่แสบกำลังทำสารคดีนะสำรวจโลกค่ะเพราะมันไม่ใช่บ้านเราอะนะคะซึ่งทีนี้คิวค่อนข้างยาวนะแม่ก็เลยต้องเอาพี่แสบนะคะเดินรอไปก่อนเพราะพี่แสบเริ่มอารมณ์ไม่ดีแล้วนะคะ ก็ให้เป็นสารคดีสำรวจโลกไปนะคะ ก็ตอนนี้พี่แสบก็ เล่นสนามหญ้าเหมือนบ้านตัวเองเลยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นลมนะพี่แสบ แก่แล้วนะ หาอะไรนั่น เดินมาหาแม่หน่อยดิ สารคดีสำรวจโลกกับแฉลบนะคะคือหมาน้องหมาคนอื่นก็น่าจะเป็นเนาะไปที่ไหนแปลกๆเนี่ยคือเนี่ยที่ทำให้เขานะคะโดนอะไรขูดตาเขาชอบอย่างเงี้ยจริงๆเลยนะคะกลับมาจากหมอนะคะเออคุณหมอขูดตาเพิ่มนะอีกด้านหนึ่งนะคะก็คือก็ยังทำให้แบบว่าเหมือนตาเขาก็ยังแบบไม่เชื่อมกันนะคะซึ่งคุณหมอก็จะนัดเรื่อยๆเลยนะดูพี่แสบนะ เป็นหมาตาตีไปข้างเดียวแล้วนะคะก็คือเขาก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยก็คือต้องรักษากันนะคะไปเรื่อยๆนะตาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่ารักษานานนะคะตอนนี้นะคะพี่แสบนั่งเรียบร้อยไหมทุกคน ค่ะเดี๋ยวคุณพ่อจะเอาลงแล้วนะคะ นี่สุดหล่อลงแล้วนะคะ ต้องอุ้มอุ้มกันลงนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวคุณพ่อจะต้องใส่คอลลี่ให้พี่แสบเนาะ อย่าเที่ยวอย่าเที่ยวไม่เที่ยวไม่เที่ยวโอ้ย ไปใส่คอลลี่ก่อน ไปไปไปใส่คอลลี่ก่อนเดี๋ยวเจ็บตาเร็ว พี่เอต้องใส่คอลลี่ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะเอาพี่แสบไปใส่คอลลี่กันนะคะ ดูดูดูไม่ยอมเข้าบ้านไปไปกินข้าวกินน้ำไปไปใส่คอลลี่กันดีกว่าไป ไปใส่คอลลี่กันกับหยอดตาค่ะเดี๋ยวคุณพ่อจะเอาลงแล้วนะคะ นี่สุดหล่อลงแล้วนะคะ ต้องอุ้มอุ้มกันลงนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวคุณพ่อจะต้องใส่คอลลี่ให้พี่แสบเนาะ อย่าเที่ยวอย่าเที่ยวไม่เที่ยวไม่เที่ยวโอ้ย ไปใส่คอลลี่ก่อน ไปไปไปใส่คอลลี่ก่อนเดี๋ยวเจ็บตาเร็ว พี่เอต้องใส่คอลลี่ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะเอาพี่แสบไปใส่คอลลี่กันนะคะ ดูดูดูไม่ยอมเข้าบ้านไปไปกินข้าวกินน้ำไปไปใส่คอลลี่กันดีกว่าไป ไปใส่คอลลี่กันกับหยอดตากันนะคะ ซึ่งนี่ก็ครบสี่ชั่วโมงแล้วนะดูพี่แสบขึ้นโอ้ นายฉลาด นะคะเดี๋ยวเราใส่คอลลี่กันค่ะ เราพาหมาไปไหนข้างนอกมาเนี่ยสิ่งจำเป็นอย่างหนึ่งคือคุณมีน้ำสะอาดไว้นะคะเพราะว่านะคะบางทีมันร้อนอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดใครมีขวดน้ำติดไปก็ดีเนาะ แต่พี่แสบไม่กินน้ำจากขวดนะพี่นะเราก็เลยต้องรีบพอกลับเนี่ยเราไปไหนไกลๆไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากพี่แสบเนี่ย เป็นโรคหัวใจด้วย แบ่งให้แม่กินบ้างดิเห็นไหมคะ ยังไม่เสร็จ <laughs> ยังไม่เสร็จพ่อส่วนพ่อนะคะเดี๋ยวพ่อก็ ทำการนะคะหยดยาตากันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หยดยาตาแล้วก็ใส่คอลลี่กันค่ะทุกคน นะคะ ตัวนี้เป็นยาแก้อักเสบเนาะยังไม่เสร็จนะคะกินให้เสร็จแล้วเดี๋ยวคุณพ่อจะรอใส่คอลลี่ต่อนะคะ เสร็จยัง แสดงว่าหิวน้ำมาก เดินเยอะเอาละค่ะเดี๋ยวคุณพ่อจะใส่คอลลี่ให้นะคะเพราะเดี๋ยวพี่แสบจะเอ่อเขาเรียกอะไรนะขยี้ตานะคะซึ่งจะมีผลกับการรักษามากๆเลยนะพ่อจะใส่คอลลี่พี่แสบแล้วทุกคน ปึ๊บนะคะ จริงๆมันต้องรัดไหมหลุดไหม โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณพ่อและคุณแม่นะคะรวมถึงพี่แสบขอลาไปก่อนยังกินน้ำไม่เลิก พี่แสบเป็นคนมีความสามารถมากเลยนะ คนอื่นบอกว่าใส่คอลลี่แล้วหมาจะกินข้าวยากน้ำยากพี่แสบกินได้ตลอดนะคะ เอาละค่ะ